ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องไปผู้สุคนมื้อนี้สิพามาเบิ่ง เขาสามมุขจังหวัดชลบุรีครับพี่น้อง เป็นหยังจังเอิ้นเขาสามมุข เนื่องจากว่าเป็นภูเขาน้อยๆครับเป็นแหลมยื่นลงไปในทะเลติดแม่น้ำทะเล ทั้งสามด้านนะครับ ด้านทิศเหนือทิศตะวันตกทิศใต้นะครับแต่ทิศตะวันออกติดแผ่นดินใหญ่ครับ เขาสามมุขติดทะเลสามด้านก็เลยเอิ้นเขาสามมุขพี่น้อง ทิศเหนือทิศตะวันตกทิศใต้ครับอันนี้เป็นทิศตะวันตกครับที่เห็นเป็นแหลมยื่นลงไปในกลางทะเลครับพี่น้อง นี่ที่เห็นอยู่นี่ก็คือด้านทิศตะวันตกครับพี่น้อง ติดแม่น้ำทะเล ทั้งพูนเป็นด้านทิศใต้นะครับ เดี๋ยวสิพาย่างไปรอบๆแล้วครับ โดยเฉพาะบนยอดเขาสามมุขมีหยังให้เบิ่งดีๆหลายอย่างครับพี่น้อง มื้อนี้คนบ่หลายปานใดครับเนื่องจากว่าฝนตกไป เพิ่งสิหยุดตกไปเมื่อตะกี้นี่เองครับพี่น้อง ที่เห็นทั้งนี้ก็เป็นด้านทิศ เหนือนะครับด้านทิศเหนือครับทิศเหนือ ของภูเขาสามมุข มันที่เป็นยอดเขาทั้งยอดเขาที่มีแนวให้เบิ่งหลายอย่างครับแต่ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับขี่รถขึ้นไปครับ มืดนะครับอากาศมืดแน่จักน้อยครับพี่น้องเนื่องจากฝนตกครับ ฝนเพิ่งสิหยุดตกไปเมื่อตะกี้นี่เองครับ ทั้งยอดเขานะครับพี่น้อง นักท่องเที่ยวก็หายหมดครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปถึงยอดเขาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เบิ่งวิวบรรยากาศน้ำทะเลไปก่อน อีกจักหน่อยสิพานั่งรถขึ้นไปถึงยอดเขา มองไปแต่ไกลก็เห็นเรือประมงอยู่ไกลลิบเลยครับ อันนี้เป็นเทิงยอดเขาพี่น้อง ด้านทิศใต้ครับ เหลียวลงไปก็จะเห็นรถแล่นขึ้นมาข้างเทิงนะครับ มีโรงแรมครับ มีโรงแรม ไว้ต้อนรับนักท่องเที่ยวนะครับ ทางด้านทิศใต้ครับ ทางด้านทิศใต้ของเขาสามมุข มีโรงแรมนะครับ โดยเฉพาะบนยอดเขามีลิงหลายขนาดครับพี่น้อง ลิงเป็นฝูงๆอาศัยอยู่ข้างบนนะ ขับรถก็ต้องระมัดระวังครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเหยียบลิง ฝีดาษลิงมีบ่โรคฝีดาษบ่มีหรอกครับ ประเทศไทยยังบ่ทันมีนะครับ บ่ต้องย้านครับมาเที่ยวกันได้เลยครับพี่น้อง แต่ก็ต้องระมัดระวังครับ ไปใกล้หลายบ่ได้เดี๋ยวมันสิกัดเอา นั่นนั่นนั่น ตัวนี้ก็ดื้อ เดี๋ยวย่างไปรอบๆครับพี่น้อง เบิ่งไปรอบๆว่ามีอิหยังแหน่ ก็มีแม่ค้าขายกล้วยครับพี่น้อง ขายกล้วยไว้ให้นักท่องเที่ยวซื้อไว้ให้ลิงกินครับพี่น้อง คนบ่หลายครับพี่น้องมื้อนี้ฝนตก คนหนีเบิด อันนี้เป็นทางด้านทิศเหนือครับ เป็นวัดนะครับ วัดศาสนาพุทธเฮานี่แหละครับพ่อพี่น้อง แต่เป็นวัดจีนนะครับ สถาปัตยกรรมแบบจีน สวยงามไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง วัดจีน มีชื่อว่าวัดเขาสามมุขนะครับ ฝนก็ยังตกอยู่เลยครับพี่น้อง เดี๋ยวย่างไปรอบๆวัดไปเบิ่งความสวยงามของวัดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ย่างไปเลาะไปครับพี่น้อง มาเบิ่งทางด้าน อันนี้เป็นด้านหน้าวัดนะครับพี่น้อง หน้าวัด หน้าวัดที่หันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ วัดก็ตั้งอยู่ทางทิศเหนือ ด้านทิศเหนือของเกาะเขาสามมุขครับ เดี๋ยวที่ย่างขึ้นไปอีกชั้นเทิงอีกชั้นหนึ่ง ชั้นบน ว่ามีหยังให้เบิ่งแหน่ไปกันไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ต้องถอดรองเท้าก่อนครับพี่น้อง ก่อนสิขึ้นไป โอ้สวยงามครับพี่น้อง มีเจ้าแม่กวนอิมครับอยู่บนยอดเขาครับ สถาปัตยกรรมแบบจีนนะสวยงามครับพี่น้อง มีระฆังหลายครับพี่น้องห้อยระย้าไว้ให้คนตี ขึ้นไปเคาะไปตีได้ครับพี่น้อง ผู้ใดขึ้นมามาเคาะมาตีเอาอธิษฐานเอาขอเอา นี่หน้าวัดครับ วัดเขาสามมุขหันหน้าไปทางทิศเหนือของเกาะของเขาครับ มีเจ้าแม่กวนอิม ยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือครับ ทางทิศ สวยงามมากเลยทีเดียวครับพี่น้อง เจ้าแม่กวนอิมแห่งเขาสามมุขนะ ตั้งอยู่เทิงยอดเขานะครับ ก็ที่ย่างพาเลาะย่างเบิ่งเรื่อยๆแล้วครับ บรรยากาศครับพี่น้องบรรยากาศ เขาสามมุข นี่ก็เป็นพระสังกัจจาย เดี๋ยวขึ้นไปชั้นเทิงอีกมีอีกชั้นเทิงมีอีกนะมี3ชั้นนะครับพี่น้องนี่ชั้นที่2นะ ว่ามีอีหยังให้เบิ่งเนี่ยก็มีระฆังอีกแหละครับพี่น้อง ชั้นเทิงนี่มีระฆัง มีสัมมาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นี่รู้สึกว่าจะเป็นชั้นที่2นะ ขึ้นไปเทิงยอดเขาก็สิมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ หันหน้าไปทางทิศเหนือครับ อีกชั้นหนึ่งครับ ชั้นที่สามพู้นเห็นแต่บันไดขึ้นไปครับ ประดับประดาสวยงามครับพี่น้อง แสงไฟสว่างไสวครับ สวยงามมากทีเดียวครับพี่น้องต้องมาสัมผัสด้วยตาตัวเองนะครับ นี่แหละครับ เขาสามมุข